สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ที่เก่าเวลาเดิมนะครับ แยกสันกำแพงสนามบิน ใต้สะพานลอยนะครับ มีด่านทางหลวง ด่านตำรวจอีกแล้ว เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมครับผม เราไม่กลัวอยู่แล้วครับ เพราะว่าเราถูกต้องครับ ตามกฎหมาย ไม่กลัวอยู่แล้ว เหมือนเดิมที่เก่าเวลาเดิมครับ ครับ ก่อนเข้าด่านก็ 150 เมตร ยังไม่มีป้ายหยุดตรวจ ก็ไม่มีเหมือนเดิมนะครับ ก็ยังไม่เป็นไปตามระเบียบที่ ผบ.ตร. ได้ตั้งข้อกำหนดเอาไว้นะครับ ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ รถก็อย่างที่เห็นครับ ตามภาพ ตามคลิป เข้ามาเบียดเหมือนเดิม เข้าเบียดกันแทรกกันเหมือนเดิมครับ นี่เป็นด่านตำรวจทางหลวงนะครับ นะครับ สองฝั่งนะครับ สองฝั่งใต้สะพานนะครับ สองฝั่งเลยครับ ตำรวจร้อนแดด จุดตรวจอยู่ตรงที่ ป้ายจุดตรวจอยู่ที่กรวยพอดีครับ ไม่มีตั้งในระยะไกล ก็รถก็ติดตามระเบียบนะครับ ตำรวจจากด่านรถก็ติดตามระเบียบนะครับ เป็นจุดตรวจ สทร 4 กก 5 บก ทร นะครับ ทางหลวง เลขข้างรถ 5417 นะครับ
เลิกแล้ว
เที่ยงแล้วครับ น่าจะเก็บกรวยแล้วนะ เก็บแล้ว เก็บแล้วครับ นั่งทุกวันครับ จันทร์ถึงอาทิตย์
เลิกเร็วจังวะ
ทำตามหน้าที่ครับ ตำรวจก็ทำหน้าที่ครับ เราก็ทำตามหน้าที่ของเราครับ ตำรวจก็ต้องทำถูกด้วย เราก็ต้องทำถูกด้วยครับ เราอยู่ภายใต้กฎหมายของประเทศไทยอยู่แล้วนะครับ นี่โดนจับน่าจะเป็นอะไรไม่รู้นะ ล้อล้นอะไรก็ว่ากันไป
เบรกแล้วเหรอ ไป
ตำรวจเก็บกรวยแล้วครับ ก็มีตั้งปรับอยู่ตรงสะพานลอยเลยนะครับ เป็นของตำรวจทางหลวง นครบาล 4 ไง นครบาล 4 ก็ว่ากันไปครับ ตามวิดีโอเลย